คลิปสองตลาดงัวละเอียด ติดตามชมเด้อคลิปสองอ่ะคลิปสอง นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เครื่องอยากดำ หลายไปละห้อยตัวนี้
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้า สูงร้อยห้าถึงบ่ ฮะ ถึงอยู่เด้เนาะ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าถึงอยู่เด้พี่น้อง อันนี้นมซีนมซีเนาะเออ ผสมไปนี่ งัวสาววะ งัวสาวผสมไป
ผสมแล้วครับนี่
อ๋อนี่นี่มีใบมีหลอดเนาะมีใบมีหลอดครบเออจังมีอย่างกับจังถ้วยเช็คถ้วยถามแล้วเนาะอ่า อ่านี่ราคาสี่หมื่นเท่าไหร่
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้านี่เครื่องดำหางกับงามอยู่ขากับงามเอามาตัวน้องห้อยมานี่ มาตัวเดียวเนาะสี่หมื่นเก้าต่อรองได้อีกต่างหากเนาะ อืม ผสมแล้ว มีใบมีหลอดพร้อมเด้อจังใดจังหนึ่งก็โทรเช็คโทรถามแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม จังใดจังหนึ่งก็เครื่องแดง จังใดจังหนึ่งก็โทรเช็คโทรถามเราขอเบอร์โทรเราให้เนาะ เออเรื่องจัดจอกค่าส่งก็จังคอยบอกกันเนาะขันบอกกันได้เนาะอ่ะขอเบอร์โทรได้ห้อย
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เจ็ดห้าเจ็ด
สี่เจ็ดห้าเจ็ด
สามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่อ่ะโทรเช็คโทรถามเด้อของหอยเป็นเนาะ ง่วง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 เราพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งเนาะโอ้เป็นไดเนาะนี่
แม่เปรี้ยวครับแม่เปรี้ยวมันกำลังขึ้น
แม่เปียว กำลังขึ้นเนาะ
ครับพร้อมผสม
เราได้ลูกแจ็คโตแล้ว
ได้ตัวหนึ่งครับ
พร้อมผสมแล้ว
ครับ
ได้ลูกแยกลูกแล้วเนาะ
ครับแยก
อันนี้สูงร้อยห้าบวกอยู่เด้เนาะ
แมน
ร้อยห้าบวกหา
ร้อยห้าบวก
หาแก่แก่ผุนละฮึกแม่นบ่
หาแก่เกียบหก
เออแม่นอยู่ ร้อยหกผุนเขาลูกตัวคันเม็ดตัวสองก็อยู่ในท้องเนาะ
ครับ
คันผสม ง้อแยกลูกพี่น้องขาดำ
แยกลูกแยกลูก
เขาดำ เครื่องดำหางกับพ่อประมาณอ่ะขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
ศูนย์แปดศูนย์ห้า
ศูนย์แปดศูนย์ห้า
ห้อยตาเสรภูมิ
ห้อยตาเสรภูมิเด้อเรามาแต่เสรภูมิกันเรื่องจัดจอกกระทรวงกันจังคอยบอกกันเนาะ
ครับผม
อ่าอันมันยังกับว่าไปคุยเช็คก็ถามด้วยเนาะอ่างองงว่าอันนี้ก็ตรงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ง้อน้อยง้อความงามนี่ อันนี้หลายไปเลยเนาะนี่ตัวน้อยตัวนี้
สองหมื่นห้าจ้า
สองหมื่นห้าเนาะ อันนี้สองหมื่นห้าเด้อ พรพันไหนนอนนี่เนาะ
ปีศาจแดง
ปีศาจแดงอันนี้สูงประมาณเท่าไรล่ะฮะ <laughs> ร้อยยี่สิบกว่าเนาะถึงบ่เฮ้ยละถึงบ่ อืม
ร้อยสิบกว่า
อืมอืมเครื่องแดง อ่าเอามาอีกตัว ไอ้ตัวนี้ก็แม่นบ่ เอามาน้ำกันนี่เบอร์เดียวกันมาน้ำกันอันนี้ก็แม่นบ่นี่ อันนี้บ่แม่นอ่ามาน้ำกันเด้อนี่เด้อมาน้ำกันนี่ แยกกันไปเอามัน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  ห้อยไฟบุญ ห้อยไฟบุญ อันนี้ของห้อยไฟบุญพี่น้องไฟบุญอาจสามารถว่ามันไฟบุญสุวรรณเด้นี่ ไฟบุญอาจสามารถนี่ <laughs> ตายไปแล้วห้อยไฟบุญนี่
เหนียวอีหลี
หกสิบเนาะ ห้อยไฟบุญตัวนี้ว่าหกสิบนะ อืม นี่ห้องห้อยไฟบุญสูงร้อย ห้าอยู่อืมร้อยห้า นมซี นี่เด้อนมซี แข้งขาเราก็พอประมาณนี่ละ แข้งขาเราก็พอประมาณ ขาเราก็งามมีหนอกความเด้นี่ มีหนอกความแต่ว่าห้อยไว้บุญเราก็ยากน้ำเบาอยู่ คนกับขิงตามือของเราอยู่เด้ นี่เครื่องดำ
โอ้ยง่วงมันสาวทองเรียกจะไปหาสื่อใส่หามึง
มันสิท้องได้บ่ได้ว่าดอก
ม่านสาวทองแรกว่าห้อยไพบุญ
ทองเรียกครับ
อ๋อห้อยไพบุญทองัแรกวะนะ
เออห วตะเขียวผู้เขียวซีว่าท่านขึ้นเพียงหัวตะลน
นั่น นั่นแปลว่าผู้นี้อยากได้อยากได้อยากได้หลายปานใด
ขึ้นว่าท่านเพียง แต่ยังว่าบางหกหมื่นเดี๋ยวน้ำเน่าหาสิบแปด
หาหมื่นหาหมื่น เราจะได้ฮะ
เออ
นี่เราว่า
แปลว่าผู้นี้อยากได้เพียงเพียง
แมนค่ะ
เพียง
อืมน่าเลี้ยตนน่าเลี้ยตนห้อยไพบุญแน่
ให้เราให้เราบักหลายไป
มันสิจกว่าได้เนาะ
นายเลือดตัวหนูนี่เปียง
<laughs> เจ้
เอองัว
ที่ว่าหนูสิแก้เมียกลับขอนแก่น
อืมอืม
งัวงัวเฮี้ยนไก่กัน
พุ่นน่ะ
โอ้มาแต่ขอนแก่น
กับ กับไก่มีแต่หน่อยมันหันนะงัวงัวเฮี้ยนเฮี้ยนไก่กันคือ
เต้ อืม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  ขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามของหอยไพบุญเด้อทับซุปเปอร์แมนเด้อนี่นมซี
อันนี้ทับซูเปอร์แมนมาครับนี่ แปดเดือนแล้ว
เออแปดเดือนแล้วเนาะเออ
ใบหลอดครบครับ
แต่ว่าก็สิได้กันอยู่เนาะอ๋อนี่งามแล้วเลยลูกยักตัวแล้วก็
กับหัวตะมันเนี่ยครับนี่
โอ้ทองแรกเนาะอ๋อทองแรก
เออครับผมงัวหัวตะเขียวคู
เออเออ
เออเขียวเขียวซี่หัวตะลอนหัวตะสีขึ้น
เอ อแมนแมนมา
ผมมาอยากหกสิบแล้วครับ
เอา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 มันมันเด้อห้อยไพบุญ
บอบาไม่ได้ขายตัวนั้นแล้วที่อยากว่าหกสิบห้า
อ่ะมัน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 เออของห้อยไพบุญกับสีมันได้บาทนี่อ่าอีกตัวนี้เนาะโอ้ตัวนี้สูงเด้ สูงร้อยหายเด้เนาะ ถึงอยู่ดิ
ไปสี่หาบวกครับ
สี่ห้าบวกว่ะเออแม่เอาสี่ห้าบวก เฮ้ย
หกเดือนกว่า
เฮ้ย นี่มักไม่ขึ้นเนาะโอ้ไม่ขึ้นเด้อนี่ไม่ขึ้น นี่ละไม่ขึ้นท้องหกเดือนกว่าแล้วอ่า สูงเนาะ
ร้อยสี่หาบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกอืมนี่ นมลูกที่สามในท้องเนาะ นมซีแยกลูกแล้วมั้นี่ นมซีเด้อนี่แข้งขาเราตรวจท้องเรียบร้อยมั้เลี้ยงกันกัดจอกจะส่งให้จังคอยบอกกันเนาะอ่าหาผู้ใดสนใจก็นี่เด้อ สูงร้อยสี่สิบห้าเนาะอ่านี่เครื่องดำอยู่ นี่โครงสร้างข้างหลังก็จังซี่ละพี่น้อง โครงสร้างข้างหลังจังซี่ละหางก็แปะลากดินอ่าสูง อืมคุณ สูงเอามาตัวห้อยมือนี่ โอ้นี่ก็แม่นั่นนะเออเดี๋ยวไทยนี่นี่อันนี้ตัวหนึ่งเนาะอ้าวนี่ตัวหนึ่ง
นี่สี่เก้า
อันนี้สี่สิบเก้าเนาะอันนี้สี่สิบเก้าอ้าวนี่สี่สิบเก้าอันนี้เด้
สาวทองแรกหาเดือนกว่า
อัน อันนี้หาเดือนกว่าอันนี้
เอฟสามหนึ่ง
เคฟผสมเคฟสามหนึ่งเนาะอ่านี่ผสมเคฟสามหนึ่ง นี่เนาะ สูงร้อย
ร้อยสี่หกครับ
ห้า สี่หกเนาะอันนี้ร้อยสี่หกตรวจทองเรียบร้อย
ตรวจทองเรียบร้อย เอฟสามหนึ่ง
เขาเขาก็นะเขาอุ้มบาทเขาว่า
ครับเขาหมานตัวนั้น
เขาหมานเขาอุ้มบาทนะเขาว่านี่เด้อแข่งขาเรา
เปิดหายสองครับตัวนี้
ห้าสิบสองเนาะนี่เปิดห้าสิบสองนี่นมกับซีอยู่เนาะนี่เนาะ นมซีนี่เนาะนมซีเราอยู่ อืม นี่เครื่องกับยังซีละพี่น้อง เครื่องกับยังซีละอ่ะงามอยู่ นี่ เฮ้ยอีกตัวนึงอ่ะ เบิดไป เบิดแล้วอ่ะอ๋อสองตัวเนาะอ๋อเดี๋ยวขอเบอร์โทรแล้วเนาะ นี่เนาะนี่เนาะใบทองใบหยังเนาะนี่เนาะนี่ใบทอง
เก็บสามหนึ่ง
เทียบใส่มึงเอาขอเบอร์โทรแน่
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองหกสี่ครับ
สองหกสี่
หนึ่งแปดเก้าเจ็ด
หนึ่งแปดเก้าเจ็ดนะมันหมานได้หอยง้อลอยเท่านี้ละ
ครับผม
อาเลี้ยงจัดจอกจัดส่งกับจังคอยเว้ากันเนาะ
ครับผม
จัดจอกจัดส่งกับจังคอยเว้ากันโทษเช็คโทษยามเลี้ยงที่ยังก็เว้ากันนะโทษสาวรถ
ครับผม
การทายมันก็บ่ละเอียดปานใดเนาะอ้ายเนาะมันหมานมันหมานได้หอยเอ้ย อันนี้เปิดหลายปานใดนี่ตัวนี้
สามสิบกว่า
เปิดร้านไปเลยก่อน
สามสิบกว่า
อ่าสามสิบกว่าเนาะกว่าหลายไปเลยบ่ได้
กว่าจะหาพัน
กว่าห้าพันสามสิบห้าเนาะอืมสามสิบห้า หางกับตำนี่กับพี่น้องเป็นปีกับเศร้าแล้วเนาะเศร้าแล้ว สูงร้อยสี่เนาะสี่สี่กลางๆแม่นปะ ประมาณนี้แหละ ปอนพันไหนนอนนี่เนาะ
เป็นลูกเลยอันนี้ตัวนี้ลูกสติงเล่ตัวนี้
อ๋อลูกสติงเล่เนาะ งัวสาว นมซีอยู่ นมซีอยู่ เอาไว้ตัวห้อย เอาไว้ตัว
มาสอง
นี่ตัวหนึ่งบ่ ตัวนี้เปิดร้านไปเลยนี่
ข้าวตัว
สองหมื่นหลายไปเลย สองหมื่นเก้าสูงทอๆกันนะพี่น้องเนาะตัวนี้ว่าสูงอยู่ที่เมนเนาะสองหมื่นเก้าท้องไปตัวนี้ ยังว่าทองเนาะ ท้องว่างเอ้ยลูกเล็กตัวแล้ว สามตัวตัวสีในทองนะครับมันผสมเนาะตัวสีในทองนมสีเด้อพี่น้องนมสีนมสีนี่นมสี แล้วก็ว่างสูงประมาณร้อยสี่บวกอยู่ อ่านี่เนาะนี่เนาะหนาแล้วก็งามอยู่เครื่องแล้วก็ อ่านี่แหละเครื่องเล่าดำดีอยู่หางแล้วก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ก็เครื่องดำอยู่ อ่ะขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกห้า
ฮะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
หกหกเจ็ดหก
หกหกเจ็ดหกอ่าโทรเช็คก็ถามของหอยไปเด้อมันมันเด้อหอยเอ้ยมันมัน อันนี้ก็อีกขาวตัวหนึ่งเนาะ เป็นไรเนี่ยละพอนี่ อันนี้สองหมื่นแปดเนาะอืมสองหมื่นแปดง่วงพอถึงสามหมื่น เออง่วงพอถึงสามหมื่นผู้ใดเงินหน่อยก็ตัวนี้ละเอาเงินตามงบตามราคาตามเงินในกระเป๋า การซื้อขายง่วงก็เป็นจังซี่ละ เงินในกระเป๋ามีหน่อยเขาก็ซื้อตัวน้อยเงินกระเป๋ามีหลายก็ซื้อตัวใหญ่เนาะพอเนาะ อืมอ้าวนี่ก็ราคาหนึ่งเด้ออันนี้มีลูกไหมนี่ งัวสาวมันบ่เออนมซีเด้อพี่น้องแม่นบ่ เออนมซี อ๋อนมซีนี่แหละสูงร้อย ซีอ่อนๆเนาะร้อยซีอ่อนๆอยู่ เอาไม้ตัวพอมันนี่ เอาไม้ตัว เอางัวไม้ตัว
มาสาม
เอาสามให้เลยได้ขายไปแน่ไป ขายแล้วเนาะเอาขอขอโทษแน่
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าเจ็ดสี่สาม
เก้าเจ็ดสี่สาม
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งอ๋อตัวเขตก็ถามของพ่อยเพิ่นเด้อมันมันเด้อหอยเอ้ยมันมัน นี่อีกตัวหนึ่งเนาะอ่า พระเจ้าก็บอกให้ทายว่างัวเออราคาสำนันสำนี่เนี่ยบ่อยากเอาแพงปานใดแม่เพราะหลายปานใดนี่
โอ้ตัวนี้สามหมื่นหาแม่ลูก
โอ้สามหมื่นหาแม่ลูกสามหมื่นหาลูกแม่พร้อมถือตัวละหมื่นกว่าหนึ่งเนาะอืม
แม่ลูกตัว
โอ้ย
แม่ลูกตัวเดียว
อืม อืมลูกก็นี่ละลูกกับตัวเมียพร้อมเลยตัวแม่พร้อมนี่พี่น้องนั่นกินนมกันแล้ว อันนี้ก็สูงร้อยเซียนอ่อนนอนนี่เนาะอืมสูงร้อยเซียนอ่อนเราได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว คันผสมไม่คือตัวสองเนาะ
แม่
อืมคันผสมไม่คือตัวสองแต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันแยกลูกกันบ้านเถาะ อืมนี่ล่ะเอามาตัวพอ
มาเท่านี้ล่ะ
มาเท่านี้เนาะอ่าขอเบอร์โทรแน่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ห้าหนึ่ง
แปดสี่ห้าหนึ่ง
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
อืม
อ๋อโทรเขตก็ถามของหอยเพิ่นเด้อมันมันเด้อหอยมันมันอืมราคา เฮ้ยเอามาบ่นี่บ่
สองตัวนี่
นี่เห็นบ่
งัวหน่อย
อ่าเออง้อหน่อยนี่อันนี้ง้อหน่อยอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่า ง้อหน่อยตัวหนึ่งตัวเมียพี่น้องขาวเปิดร้านมาเลยนี่นี่
เปิดไว้ สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่ง้อเมียสาวน้อยเด้อนี่เมียสาวน้อยสองหมื่นสี่นี่ สองหมื่นสี่เด้อนี่แม่สาวน้อยตัวนี้สองหมื่นสี่เนาะอ่าตัวนี้เด้
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยแข้งขาเราก็ดีอยู่เด่น แข้งขาเราก็ดีอยู่นี่ แข้งขาเราก็งามอยู่สูงร้อย สี่เนาะ สี่น้อยๆบ่
บ่ฮอดหรอกครับ
สาม
ประมาณร้อยสามสิบเนี่ย
สามบวก สามเออสามสิบเนาะ เอาขอเบอร์โทรแน่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกหกแปด
หกหกแปด
ห้าเจ็ดห้าหก
ห้าเจ็ดห้าหก
งัวอยู่ว่าปีครับ
หอยว่าปีเด้อโทรเขตเขาถามเด้อหอยเอ้ยคุณ อ่ะมัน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 โอ้คนมั่วให้หอยเต้า สวัสดีครับหอยเต้าอืม นี่ป่ะ โอ้ได้แล้ว เด็กตัวมันนี่มากตัว
มาจากตัวอยู่นี่เดียว
เอาอยู่นี่ตัวนี้เลยหลายไปเลยเลยนี่
เศร้าเก็บ
โอ้เศร้าเจ็ดงวดพอถึงสามหมื่น ต่อรองได้อีกตั้งหากเนาะหอยเต้าเนาะ
โตลองเลย
นี่ของหอยเต้าเด้อนี่ของหอยเต้า แข้งขาเราก็งามโอ้อย่างว่า <laughs> เฮ้ยหอยเต้า นี่ของหอยเต้าเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องเราก็งามอยู่
ไว้จาน เอาดังมาต่อก็ว่ากันนั่นนี่นะ นี่ไงโอ้อันขวานห้ามเลย
เราเลยลูกแจ็คตัวแล้วหอยเต้านี่
ตัวไหนครับ
นี่
มันเป็นไม่ง่วงเมียสาวไหม
อ๋อง้อสาวเนาะอ๋อง้อสาวหอยเต้าเด้อนี่เด้อนี่เด้อ เศร้าใส่กับเศร้าเจ็ดบ่
ตัวอะไรแมน
อืมเศร้าเจ็ด
เท่าเท่าเจ็ดหาร้อยที่
เศร้าเจ็ดห้าร้อยอ่าโทษเจ็ดก็ถามว่าอ๋อเธอขอเบอร์เนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้าของหอยเต้าอ๋อตัวนี้นี่กับแม่นเนาะ
นี่ตัวใหญ่กับแมนดินี่ ครับผม
อันนี้ตัวนี้กับแม่นเด้อนี่อันนี้หลายไปเลยใหญ่ๆนี่
ตัวใหญ่บาสามเจ็ด
โอ้สามสิบเจ็ดโอ้ยสายหูเด้อพี่น้องนี่ผู้เขาเจ้ามักสายหู สายหูเด้อพี่น้องเด้อนี่สายหูอีกแล้วผู้เคยสนใจสายหูกับตัวนี้เนาะเขาเจ้าเขาเม่นเขามาว่าสายหูท้ายสายหูแน่เพื่อนนี่กับตัวนึงนี่สายหูหลายตัวอยู่สายหูพี่น้องมือนี่ที่ท้ายสายหูระบาดนี่ สูงร้อย ร้อยหกนี่เนาะ <laughs> ถึงปะเฮ้ ร้อยหกนี่เนาะนี่เนาะ เออห้อยหกบวกนมนี่ละนมซีเนาะนี่นมซีเด้อนี่นมซีอยู่อ๋อเอายังได้สิมากินมันได้ลูกแค่ตัวแล้วนี่ หืม งัวสาวเนาะ
โอ้ยนี่ดูตัวนึงอ่ะดิ
อ๋อได้ลูกตัวหนึ่งขันผสมไม่ก็ตัวสองเนาะ
สองค่าทอง
เออตัวสองค่าทอง ผสมแล้วมั้นี่ เออเดือนกลัวพะนะนี่เครื่องดำ นี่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 เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
เบอร์โทรกับเพื่อนคนหนึ่ง
อ๋อเบอร์โทรน้ำหอยเต้าเออห้องหอยเต้าเด้อนี่นี่นี่ งัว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 หลายพี่น้องงัวหลาย เฮ้ยงัวเอามาอยู่มานี่ มาซื้อมาขาย นี่วะโอ้นี่ ตัวหนึ่งเนาะไปร้านมันนี้เลยนี่
ไปหาหมื่น
หาหมื่น ท้องแล้วเนาะนี่ แม่นปะ ท้องแม่นบ่นี่
ยังก็สิออก
แม่นอยู่ว่ามันสิออกอยู่นี่วะ <laughs> ขึ้นรถมันออกค่ารถได้กินน่องได้เจ้า เราเลยดูแค่ตัวละนี่
ลูกสามตัว
สามตัวในท้องอยู่เนาะ
สี่ตัว
โอ้ตัวสีในท้องนี่ สี่ตัวในท้องนมสี ท้องสิออกกันเลยพี่น้องนี่ท้องสิออกแล้วผู้ใดเอาไปก็หาหมื่นเนาะ กลัววะคือพอดี หาหมื่นจะซื้อต่อรองได้อีกตั้งหากเนาะ เรื่องจัดจอกจัดส่งก็ยังคอยโทรเช็คโทรถามเนาะมันสายหูวะนี่ ลูกกระทบเนาะนี่เลยลูกกระทบเด้อนี่ลูกกระทบเฮ้ยตัวนึง ตัวนั้นแม่นว่าตัวไง ตัวนั้นก็กระทบเพื่อน ตัวนี้ตัวนั้นหลายมันเน่น
สี่สิบห้า แยกลูก
ง้อแยกลูกสี่สิบห้าผสมไป อันนี้สี่สิบห้าเราได้ลูก เจ็กโตแล้ว
ลูกสองตัวครับ
สองตัว ขันตัวสามคือเป็นในทองเนาะขันมันผสมเนาะ ขันมันผสมก็อยู่ในทองสูงลอย ห้าบวกหาแก่แก่ นี่แหละแข้งขาเรา อันนั้นก็สูงลอยหาคือกันนั่นตัวนั้นอ๋อขอเบอร์โทรในหอยเอ้ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามหก
สามสามหก
เจ็ดสองสองสี่
เจ็ดสองสองสี่อ่าโทรเช็คโทรถามของหอยเพิ่นเด้อหอยมาใส่เนาะ สารคามปทุมรัฐเนาะปทุมรัฐ เปิดร้านไปได้เด่นนี่ ตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้เลย
สูงร้อยสี่เนาะหลายไปผู้ผู้ตัวนี้
ตัวผู้ตัวผู้
หลายไปไหน
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เด้อเนี่ยเอามาตัวเดียวบ่พอ โอ้ตัวนั้นตัวทึกนั่นน่ะ นี่สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่
ไล่ของโค้ง
ง้อโค้งอันอันอันนั้นหลายไปไหนตัวน้อยนี่เห็นปะ
ค่าเดียวกัน
ตัวน้อยนี่เห็นปะ โอ้นี่ก็สองหมื่นสี่นี่ สองหมื่นสี่เด้อพี่น้องนี่ อันนี้สองหมื่นสี่นี่ พออันพันไหนนี่ พออันพันไหน พอมันไหม อ๋อซื้อมาคือกันพี่น้อง อืมแต่ว่าพอก็สิมีเกรดมีหยังอยู่เพราะว่าตัวงามดีอยู่ พอก็งามดีอยู่นี่ ตัวผู้น้อยพี่น้องหางกับพ่อประมาณนี่ละ หางกับพ่อประมาณนี่ละเนาะ
ที่เตือนเราเป็นตรง
เออมันมันงัวพันธุ์ดีอยู่เพื่อเพื่อสิเป็นลูก เค เอฟ ดีเป็นสั่นละเนี่ยเนาะ
มันไล่เนี่ยเขาว่าลูก
แต่มันไล่ตีได้มันมีไล่อยู่บ่ มันตีไล่มันก็ซี่ไว้เนาะ อ๋อขอเบอร์โทรหน่อยพอ ขอเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าแปด
สามห้าแปด
สี่ศูนย์แปดสอง
สี่ศูนย์แปดสองอ่าตัวเช็คตัวถังของพอได้ห้อยมาเส
มาตะชุ่มหลัด
อ๋อผสมดอนเนาะอ๋อผสมดอนแถวห้อยเหลิมนี่ตัว
เจ็ด
อืม มีแม่เหรอตัวนี้ หลายไปเลยแม่นี่
เหลือแต่แม่นี่แม่นี่ว่าสามหมื่นห้านี่
อันนี้สามหมื่นหาเด้อพี่น้องเอ้ย
หมื่นห้าต่อได้
แยกลูกแล้วมะ
อันนี้ลูกมันน่ะ
อ๋อนี่
แต่ว่าเพิ่นซื้อไปแล้ว
เท่าไดก่อนเท่าไดก่อน
สามหมื่นห้า
สามหมื่นหาตาแม่เนาะลูกลูกลูกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าท่านเอาไปเนาะอืมลูกเรียบร้อยแล้วดิ นี่ห้อยห้อยห้อยสูงร้อย สี่อยู่เนาะเออร้อยสี่อยู่นมสี่แล้วแล้วลูกลูกตัวที่ไหนนี่ ลูก ลูกเรา
ตัวที่สอง
ตัวที่สองขันผสมไม่คือตัวสามเนาะอืมเอามาอีกตัวมันนี่
เอามาหกตัว
เลี้ยงตัวเลี้ยงตัวเดียว
เจ็ดตัวโอ้ยเดี๋ยวหลายคนจะมาหอดบ้างหัน
ให้อยู่ใส่อะไรอยู่มู่นึงไงเฮ้ย
ใช่ละ
แต่ว่าก็ได้ขายเนี่ยเออเออแม่นี่หลายไปเลยนี่แม่
พี่แม่หนึ่งข้างหลังพี่
โอ้แม่นี่ไหมแม่นี่หลายไปเลยนี่
แม่นี่หาหมื่นกว่าหาหมื่นห้า
ห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นห้า
มันกำลังขึ้นต้นแม่นี่ได้สมเลย
เห็นปะ เออเอาเมื่อกลับบ้านนี่สูงร้อยหกคนนี้เนาะนี่เนาะ อันนี้
พ่อเพื่อนนี่ลูกตัวเดียว
เออลูกตัวเดียวกันลูกสองคือผสมไหมเนาะ
แม่น นมงามตัว
นมซีนมซี นมซีบ่มีติงเด้อพี่น้องเครื่องเงาเครื่องงาม หางกะหางกะเลยเข้าหน่อยหนึ่งอยู่ หางเลยเข้าขา สูงอยู่อืม สูงอยู่นี่ อันนี้ตัวนี้หน่อยเราขายแล้วตัวนี้ตัวนี้หลายพันนี่ตัวนี้ เงินเนาะ
แม่ลูกเจ็ดหมื่นแม่ในท้องก็มีดอกเจ็ดเดือน
ให้แม่ลูกเลย
นี่ลูกมันตัวเดียวเพิ่นสมไป
นี่วะแม่นี่วะ
แม่น
แม่นี่เจ็ดหมื่นเนาะ
แม่นอยู่ในท้องก็มีอีกตัวหนึ่ง
อืมอืมเอาบอกง่ายคือคันซื้อนี่ได้สาม
แม่นซื้อนี่ได้สาม
เจ็ดหมื่นได้สามถือตัวละ สองหมื่นกว่า <laughs> แม่นว่ากันมันออกมากันได้ตัวมีก็งามครั้งแล้วนี่ สูงร้อยหาบวกอยู่
ลูกเล่ลูกแม่พร้อม
ลูกเล่เด้อลูกเล่ตัวเมียพร้อมเด้อพี่น้อง
ในท้องไม่ได้สมเล่หรอกมีใบมีหลอด
เออ มีใบมีหลอดอยู่ขันในทองเนาะ ผสมยังใบในทองอ่ะ
สมสมบามัน
บามันแดงเขานี่เนาะ
สมบามันแดง
บามันแดงอันนี้เล่เด้อนี่อันนี้ซื้อซื้อ ซื้อสองได้สามเจ็ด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 กว่าเนาะ
เจ็ดหมื่นซื้อๆนี่ละ
เจ็ดหมื่นซื้อเจ็ดหมื่นพอดีอันนี้เด้แม่นี่เด้
แม่นี่สี่หมื่น
สี่หมื่นแม่นี่สี่หมื่นแม่สาววะ
แม่สาว
แม่สาวเด้อนี่สูงร้อยหาอยู่เนาะถึงปะ อืมสูงร้อยหาถึงอยู่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่ห้าป่ะอืมร้อยสี่สิบห้าพี่น้อง ร้อยสี่สิบห้าเด้อตัวนี้ โครงสร้างเราก็จังสี่ดอกพี่น้องแข้งขาเรา นมกะ นมซีอยู่นมซี นมซีอยู่เนาะ อ่าขอเบอร์โทรแน่ห้อยเอ้ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดหกศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์เก้าห้อยอาจสามารถเท่าเนาะบ้านขาม จึงโทรเช็คโทรถามเลยเด้อห้อยเอ้ยมัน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  ตลาดงัวร้อยเอ็ดคลิปสอง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเลยเด้อสวัสดีครับ